สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับช่อง tasoundrevo แล้วก็เพจ tasoundrevo นะครับสำหรับลูกเพจนะครับ ใน Facebook ก็มีคนถามว่าถ้าเกิดตั้งจอแบบนี้ แบบที่ผมเป็นเนี่ยตั้งยังไง ถ้ามันมีปุ่มอย่างนี้นะครับ ก็สมมติว่าคุณจะกดไปตัวไหน คุณกดเข้านี่คุณจะไปเลือกกันแล้วนู้นนั่นนี่ เอาแบบนี้ เอาแบบพอเห็นนะครับสมมติว่าคุณเลือกเพลงมาปุ๊บ ถ้าคุณจะเข้าโหมด ไปเป็นหน้าจอ ต้องเป็นโหมดนี้ กดปุ่ม Home ครับ ปุ่ม Home ปุ่มเดียว แต่ถ้าจะเลือกโทรศัพท์นะครับ ก็จะไปที่โทร ตรงโทรเนี่ยก็จะโชว์เบอร์ใครคนนั้นคนนี้โชว์ไปนะครับ แต่ถ้าคุณจะไป Audio นะครับ Audio นะครับ ไป Audio ก็คืออย่างนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงรุ่นนี้ก็จะมีเมนู คุณก็จะไปเลือกอะไรล่ะครับ มีภาพธงภาพถ่าย USB ตามจริงมันใส่ได้ 2 ตัว G Connect นะครับ ตามจริงก็มีนะ G Connect ซึ่งต้องไปอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ นี่เสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บนี่ตัวนี้ ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้อัปเดตซอฟต์แวร์ต้องอัปเดตยังไง อัปเดตจะต้องมีอินเทอร์เน็ตไหมหรืออะไรยังไง อันนี้ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอหลักนะครับ ถ้าจะตั้งหน้าจอหลักแบบผม ตั้งแบบนี้2 panel หรือ 3 นะครับเข้าไปตรงไหนถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าไปตรงไหนก็ไปตรงที่ตั้งค่าครับถ้าบางคนอยู่หน้านี้ เมนูครับ การตั้งค่าหน้าจอหลักนะครับ อันนี้ผมโชว์3 panel นะครับ แบบนี้ ถ้า2ก็แค่นี้ โทรศัพท์กับปุ่มเสียงลองดูสิ เนี่ยก็แค่เนี้ย ซึ่งมันจะงงๆหน่อยๆ เพราะผมไม่ชิน ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ3 panel การตั้งจอกล้องทั่วไปกล้องความสว่างตรงนี้แล้วแต่ใครจะตั้งนะครับ ตั้งเท่าไหร่ก็ได้ ทั่วไปตอนนี้ถ้าความสว่างก็ไม่อยากสว่างก็ลดลงไปนะครับ แล้วกดปุ่ม Home นะครับ นี่ถ้าจะเล่นเพลงเนี่ยอันนี้อย่างเงี้ยนะครับ ผมเปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวเป็นลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ ก็ใครที่อยากได้แบบนี้ก็ตั้งเอานะครับ ตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปี 2019 นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนปี 2020 นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอรถเพื่อนมาทำการรีวิว แล้วก็ทำการ test นะครับ ซึ่งจะสามารถตอบโจทย์ได้มากกว่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ จอดรถแป๊บครับ เพราะว่าถ้าจะเชื่อมบลูทูธ กรณีที่เราจะเชื่อมบลูทูธหรือเพิ่มบลูทูธ ไปที่ฟังก์ชันบลูทูธครับ ตรงนี้นะครับ ด้านบน กดตรงด้านบนเลย หรือบางคนจะไป Audio Audio เนี่ยก็คือกดย้ำ2รอบ ก็จะมีฟังก์ชันบลูทูธ Audio กดเข้าไป หรือจะใช้วิธีการเป็นโหมดตรงนี้นะครับ กด 1 2 3 อันนี้เป็นวิธี AM FM Music นะครับ แล้วก็เป็น ตัวนี้นะครับถ้าคุณจะกลับไปหน้าเดิมอยากปิดเครื่องเสียงก็ power นะครับปุ่ม power นะครับจบเลยหรือก็ไปตรงนี้ก็ได้ครับการตั้งค่านี่ก็ไปตรงนี้ นะ ปึ๊บ ถ้าคุณจะตั้งบลูทูธใหม่ไปตรงที่บลูทูธนะครับตรงเสร็จแล้วบลูทูธปุ๊บแล้วคุณก็ไปที่เพิ่มครับเพิ่มแล้วก็ปลดล็อกออกก่อนอันนี้ผมเชื่อมอยู่นะครับอันนี้ผมก็จะลบออกตัวหนึ่ง นะครับลบตัวนี้ออก นะ เพราะว่าอันนี้มันเชื่อมกับคอมครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัว Tasound Match ตัวนี้ก็คือเป็นของ iPhone เดิม อันนี้ก็จะลบออกนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วจะเป็นเปลืองทรัพยากรโดยใช้เหตุนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับพวกการตั้งนะครับผมไม่ได้ค่อยได้มีเวลาถ่ายเนาะก็นานๆถ่ายที นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องไหนที่อยากจะให้รีวิวจะให้ พูดถึงก็บอกกันได้นะครับส่วนมอเตอร์โชว์ เพิ่งล่าสุดนี้ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะครับไปไม่ได้เลยกระดิกไม่ค่อยได้ครับ ติดเรื่องงานนะครับถ้าไม่ติดเรื่องงานเนี่ยผมโอเคเลยนะครับ สวัสดีสำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้ครับ พูดผิดพูดถูกอย่าว่ากันนะเพราะว่านอนน้อยครับช่วงนี้นอนน้อยนอน ทีก็เที่ยงคืนตื่นตี 5ทุกวันเลย นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo และก็เพจ tasoundrevo ด้วยนะครับฝากเพจด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ